สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง ไอ style เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะพามากินนะคะ วันนี้นะคะเราตำส้มตำนะคะ แล้วก็จะมีลวกกุ้งนะคะ แล้วก็มีขนมจีนค่ะ ก็จะมีอันนี้นะคะปลาทูนะคะ ผักของเราก็จะมีผักบุ้งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ จะแซ่บหรือเปล่านะคะ วันนี้เราตำเองนะคะ ส้มตำขนมจีนสดนะคะ มานะคะ มาชิมด้วยกันนะคะ ใครยังไม่กินข้าว มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ เป็นปลาทูทอดนะคะ ตัวละ25 บาทตัวใหญ่มากค่ะแบบใครยังไม่กินข้าวก็มากินด้วยกันนะคะ ด้วยค่ะ ขอใช้มือนะคะ ล้างแล้วค่ะ วันนี้เราตำไม่เยอะนะคะ ก็กินไม่หมด ขนาดใส่พริกสามเม็ดนะคะ ยังเผ็ดเลยอ่ะกุ้งนะคะ เราคั่วเอานะคะ ไม่ใช่คั่วลวกเอาค่ะ แต่ว่าเรายังไม่แกะนะคะ เราต้องมาแกะเองนะคะ อยากกินอยู่นะคะ แต่ว่าขี้เกียจแกะ ใครยังไม่กินข้าวก็ไปกินส้มตำกับหนูนะคะ เลิกงานมาเลย อยากกินส้มตำเผ็ดๆนะคะ แต่ใส่แค่3ลูกก็เผ็ดมากละขนมจีนเส้นเล็กๆ อร่อยมากค่ะ กินกับผักบุ้งหนูจะชอบซื้อผักบุ้งมากินนะคะ เป็นคนชอบกินผักบุ้งอาจจะกินไม่สุภาพเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหิวข้าวมากนะคะใครยังไม่กินข้าวก็มากินด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็กินตำบักหุ่งหรือว่าส้มตำนั่นเองนะคะมะละกอซื้อจากตลาดมานะคะ เป็นลูกนะคะ กรอบมากเลยอยากกินกุ้งอยู่นะคะ แต่ว่า <laughs> มันแกะยาก กินคำใหญ่ๆไปเลยจ้า ขนมจีนเส้นเล็กๆหนูว่ามันอร่อยดีนะคะ ถ้ากินกับน้ำยาข้าวปุ้นนะ กินกับน้ำยาขนมจีนก็จะอร่อย มันเข้าเครื่องดีนะคะ กุ้งก็อยากค่ะ แต่ว่าขี้เกียจแกะ ใครยังไม่กินข้าวก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้เรากินส้มตำนะคะ ถ้ากุ้งหนูก็ขี้เกียจแกะนะคะ แต่ว่าอยาก ขนมจีนค่ะ อาจจะกินไม่สุภาพนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่กินแบบนี้นะอร่อย ผักบุ้งค่ะ แบบตำเองแซ่บเองนะคะ แล้วก็ต้องชมตัวเองนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินข้าวเที่ยงก็เลยกินนะส้มตำแล้วก็ว่ามันอร่อย เพราะว่าหิว แซ่บมากๆ ผักบุ้งกำละ5 บาทได้เยอะๆค่ะ พริก3 เม็ดก็เผ็ดนะคะ เผ็ดมากเลย ปลาทูทอดค่ะ วันนี้เราจะกินไปแล้วก็ฝอยไปนะคะ อาจจะไม่มีมารยาท <laughs> แต่ก็อยากกินแล้วก็อยากพูดไปค่ะ เย็นมาก็ไม่รู้จะกินอะไร แต่คิดอยากส้มตำก็เลยซื้อมะละกอที่ตลาดค่ะ เอามาตำส้ม ลูกละ10 บาทได้ตั้งเยอะ อยากจะทำเมนูพวกแกงพวกต้มพวกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่กระทะไฟฟ้ามันพังค่ะ ตอนนี้ก็สั่งอยู่ ก็เลยไม่ได้ค่อยทำอาหาร ช่วงนี้ก็จะกินอย่างเดียวค่ะ ซื้อมาแล้วก็มากินนะคะ กุ้งที่เอามาลวกเราก็คือเราลวกใส่หม้อหุงข้าวค่ะ ก็เลยได้กินกุ้งลวก ถ้าตามจริงก็อยากกินหลายวันแล้วค่ะ แต่ว่าที่แรกนึกว่ามันจะมาคั่วมาลวกอะไรไม่ได้ แต่นี้ทีนี้ก็เลยลองดู ใช้หม้อหุงข้าวค่ะ ว่ากระทะเราไฟฟ้าเราพัง เราไม่มีเตาแก๊สนะคะ แล้วเพราะว่าเราอยู่หอพัก พูดง่ายว่ามันอันตรายนะคะ แบบใส่มะกอกด้วยนะคะ แต่ว่ามันสุก มันจะออกฝาดๆชอบค่ะ เป็นปลาทูแล้วอยากกินเมี่ยง ให้กินพวกแกงเห็ด แกงหน่อไม้ แกงอะไรอย่างนี้นะคะ แกงเองนะคะ ไม่ใช่ซื้อ ส่วนมากซื้อมันก็ไม่ได้รสชาติที่เราต้องการนะคะกุ้ง 40 บาทได้ตั้งเยอะเลยนะคะ เนี่ยหมดนี่ 40 บาท เอามายำก็น่าจะแซ่บอยู่ค่ะ แกะกุ้งยาก <laughs> แต่ก็อยาก ส้มตำเดี๋ยวตำไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากลัวกินไม่หมด เพราะว่ามันจะเริ่มเผ็ดอะพริก3เม็ดก็ยังเผ็ดค่ะแต่บางเจ้านะคะ ซื้อพริกมาจากตลาด เป็นพริกแดงเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าใส่ยังไงก็ไม่เผ็ดค่ะ แต่อันนี้ใส่3เม็ด คือเผ็ดเลย เนี่ย ทีแรกหนูใส่มะละกอน้อยน่ะ หนูคิดว่า3เม็ดเนี่ย มันจะไม่เผ็ด พอใส่ลงไปเผ็ดค่ะ หนูต้องเพิ่มมะละกออีก เพราะว่ามันกินไม่ได้มันเผ็ดกินไปบ่นไปค่ะ <laughs> ผักบุ้งนา แซ่บมากค่ะ ปลาร้าพี่เขาแซ่บนะคะ พอมาตำแล้วมันเข้ากันดีอะ โอ้ยเริ่มจะเผ็ดแล้วนะคะ กุ้งก็อยากค่ะ แต่ขี้เกียจแกะ หนูว่ากุ้งกับส้มตำกินมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะสำหรับหนูนะคะ แต่ไม่รู้ว่า ทุกคนจะเป็นหรือเปล่า แซ่บ ข้าวปุ้นจ้า ม่วนๆเลยจ้า ใส่ปากเข้าไปเลยจ้า แซ่บ สนอะ กินไปคุยไปค่ะ กินแบบ ไม่ค่อยมีมารยาทนะคะ มันจะพูดไทยปน แบบจะพูดภาคกลางปนภาคอีสานนะคะ บางทีเผื่อพี่ๆเป็นคน ภาคกลาง ฟังไม่รู้เรื่องหนูก็จะพูดภาษาไทยด้วยนะคะ แต่หนูคงไม่มี FC หรอกค่ะ ครับ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าส้มตำเราหมดแล้วนะคะ เราก็อิ่มพอดีเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการกินส้มตำกับ คั่วกุ้งนะคะ แล้วก็ มีปลาทูนะคะ ผักเสริมของเราก็คือผักบุ้งนั่นเองนะคะ มากินกับส้มตำแซ่บๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ถ้าใคร ชอบคลิปแบบอย่างนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตามหนูได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดไลค์เยอะๆเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดอะไรกดได้หมดนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ